สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ คอตก เข้าเรือนจำแพ็คคู่ คอตก แมนใบเตย ชวดประกัน ถูกคุมตัวเข้าเรือนจำทันที วันที่ 9 พฤษภาคม 66 ภายหลังจากที่ช่วงเช้าอัยการคดีพิเศษนำตัวใบเตยสุธีวรรณ กุญชร และดีเจแมนพัฒนพล กุญชร ผู้ต้องหาคดีแชร์ลูกโซ่ Forex 3D มาฟ้องศาลใน 3 ข้อหา คือร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน ร่วมกันฉ้อโกงประชาชน และความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ ฐานนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จ และได้นำตัวผู้ต้องหาฟ้องต่อศาลอาญา ตามที่มีการรายงานข่าวไปอย่างต่อเนื่องไปแล้วนั้น ต่อมาเมื่อเวลา 14 นาฬิกา นายอมร กุศล ทนายความของใบเตย ระบุว่าตนได้รับการมอบหมายให้เขียนใบคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราว แต่ในเรื่องทุนทรัพย์นั้นเป็นของญาติจำเลย เป็นผู้จัดการดำเนินการทั้งหมด โดยมีรายงานว่าน้องชายของใบเตยได้ยื่นหลักทรัพย์เพื่อขอปล่อยตัวชั่วคราวจำนวน 5 ล้านบาท ส่วนญาติดีเจแมนได้เสนอหลักทรัพย์จำนวน 100,000 บาท โดยทั้งคู่แสดงความประสงค์ขอติดกำไล EM ด้วย ล่าสุดเมื่อเวลา 15:44 นาที นายอมรกุศล ทนายความดีเจแมนและใบเตย เปิดเผยว่าศาลมีคำสั่งยกคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวจำเลยทั้ง 6 คน ขั้นตอนหลังจากนี้เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์จะนำตัวจำเลยไปคุมตัวยังเรือนจำพิเศษกรุงเทพ และทัณฑสถานหญิงกลางต่อไป ขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ